同じ世界を見つめて生まれたてのドキドキを響かせよう。最高の時間、最高のメロディー、きらめきに乗って、きらめきまとって。
โอ้ย อากิระ เมื่อไหร่จะได้กินข้าวเย็นสักทีเนี่ย <laughs> อดทนหน่อยนะพวก ใกล้จะถึงแล้ว นี่จะพาไปร้านประจำของฉันเลยนะ อย่าบอกนะว่า รู้จักเหรอ ถึงแล้วนี่ไง มองขึ้นไปบนชั้น 4นู่นสิ นั่นมัน ยินดีต้อนรับค่ะ นายท่าน ว่าแล้วเชียว เมดคาเฟ่แต่งหญิง งานอดิเรกของเจ้าอากิระคือการไปนั่งแอวคุณเมดตามร้านเมดคาเฟ่แต่งหญิง แน่นอน โดยเฉพาะที่นี่เป็นร้านโปรดของฉันเลย ในระหว่างที่ฉันไม่อยู่ นายพัฒนาไปไกลจริงๆ เรียวคุงก็น่าจะชอบร้านแบบนี้เหมือนกัน เดิมทีร้านนี้คือร้านอาหารแบบครอบครัวอยู่แล้ว ร้านจึงมีขนาดใหญ่ อาหารก็อร่อย และเหนือสิ่งใด พวกเมดที่นี่น่ารักทุกคนเลย ตลอดทั้งวันมาเนี่ย นายมันคึกคักดีจริงๆ ขอโทษที่ให้รอนะคะ นายท่าน เมดส่วนตัวสุดพิเศษของนายท่านมาแล้วค่ะ มาชิรอนเดส โอ้โหโอ้โหโอ้มาชิรอนจัง เอ๊ะ เธอเป็นเมดที่ดังที่สุดของร้านนี้เลยนะ <laughs> ยินดีที่รู้จักค่ะ นายท่าน ส่วนนี้เป็นเมนูของทางร้าน มาชิรอนขอแนะนำเมนูสุดพิเศษนี้เลยนะคะ โมเอะโมเอะข้าวห่อไข่พิเศษของคุณเมดแต่งหญิง ไหนๆมาชิรอนก็แนะนำแล้ว ฉันขอโมเอะโมเอะข้าวห่อไข่พิเศษของคุณเมดแต่งหญิงที่หนึ่งเลยละกัน ถ้างั้นฉันขอข้าวห่อไข่โมเอะโมเอะที่ว่าด้วยนะ ฉันด้วย รวมทั้งหมด3ที่นะคะนายท่าน จะรีบไปเอามาเสิร์ฟให้เดี๋ยวนี้ละค่ะ เธอน่ารักไปเลยว่ะ นายว่าไหม อากิระคุงรสนิยมนายเปลี่ยนไปด้วยนะ ฉันก็คิดงั้นเหมือนกัน ทำไมฮิคารุคุงถึงมาที่ร้านนี้ล่ะ ชื่อจริงของมาชิรอนคืออามาชิโร่ซึบาสะ และเป็นเพื่อนร่วมห้องของฮิคารุ เราอุตส่าห์ปลอมตัวมาทำงานที่เมดคาเฟ่โดยหวังว่าจะไม่มีใครรู้จักเอาไปล้อ แต่ไงกลับมาเจอฮิคารุคุงซะงั้น แต่หวังว่าความจะไม่แตกนะ
มาชิรอน เฮ้ยมาชิรอน
มาชิรอนรีบๆเอาใบออเดอร์ลูกค้ามาได้แล้ว ค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะที่ให้รอทุกคน โมเอะโมเอะข้าวห่อไข่พิเศษของคุณเมดแต่งหญิง ดูเหมือนพวกเขายังไม่เอะใจ ขอแค่เราอย่าเผลอหลุดไปก็พอ ขอให้สนุกกับการทานอาหารนะคะ รีบปลีกตัวออกมาก่อนดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวก่อน มาชิรอนยังไม่ได้ไล่หมดเลยนะ อะไร ต้องขอโทษด้วย มาชิรอนนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ ไอ้คุณลูกค้าประจำบ้านนี่ มาชิรอนนี่ขี้ลืมขี้ลืม ลายมนต์อะไรล่ะนั่น เวทมนต์ที่ทำให้อาหารอร่อยขึ้นไง ทุกเมดคาเฟ่เขาทำกันทั้งนั้นแหละ ถ้างั้น หลังจากเขาร่ายมนต์แล้วขอให้ทานให้อร่อยนะคะ โรเจอร์ ค่ะ คุณข้าว ค่ะ คุณข้าวห่อไข่ ขอให้คุณอร่อยยิ่งขึ้น มาชิรอนบีมต้องมาทำแบบนี้ต่อหน้าเพื่อนสนิทนี่มัน มาชิรอนบีม สมกับเป็นคุณลูกค้าประจำ มาชิรอนบีม โคกะคุงขอร้องหยุดเถอะ เขาอาจจะแย่แล้ว ก็ด้วย เฮ้ย ไงไม่มีปฏิกิริยาตอบรับเลยล่ะ